ก็วันนี้มีข้อความนะคะต่างมิติมาจาก Vital Flossy นะคะ การตรัสรู้ก็คือการตื่นรู้นะคะ ก็แสงสีธารา ผู้มีคุณธรรมได้รับการคุ้มครองโดยทูตสวรรค์โลกคือโรงเรียน ผู้เป็นที่รัก ผู้มีใจอ่อนโยนและบริสุทธิ์ย่อมเป็นสุข เพราะพวกเขาจะได้รับโลกใหม่เป็นมรดก แผนศักดิ์สิทธิ์สำหรับโลกจะสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงการกระทำของมนุษย์ มนุษยชาติเป็นเพียงผู้เช่าในบ้านดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ทุกดวงวิญญาณจุติอยู่ที่นี่เพียงผ่าน การอยู่ที่นี่ของคุณ แม้ว่าอาจเกิดขึ้น ภายในมากกว่าพันชาติ แต่ต้องให้บริการตามระยะเวลาที่จำกัด ภายในโครงการของพระผู้สร้างนั้น ในฐานะโลกแห่งการชดใช้และการทดลอง โรงเรียนทางโลกนี้จะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน การนำเสนอบทเรียนที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้จิตวิญญาณ เหล่านี้ไม่มีดวงวิญญาณใดที่จุติมาเกิดแล้ว ผู้ไม่มีโอกาสได้รับทุกครั้งที่เกิดใหม่ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงการสิ้นสุดของวัฏจักรและการเริ่มต้นของยุคใหม่ เวลาใกล้เข้ามาแล้ว และการเปลี่ยนแปลงก็กำลังเร่งตัวขึ้นในทุกวันนี้ วิญญาณแต่ละดวงเป็นจิตสำนึกส่วนบุคคล แต่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ละดวงต่างก็เรียนรู้ที่จะมีชีวิต อยู่รอดสร้างและก้าวหน้าในโลกมิติที่สาม ซึ่งถูกปกคลุมด้วยความหลงลืมในประสบการณ์ชีวิตทางกายภาพ แต่ละครั้งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วิวัฒนาการทางจริยธรรมและศีลธรรม แม้จะมีการล่อลวงทางลัดของชีวิต ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราได้รับการสอน ชีวิตดำเนินต่อไป มีเพียงร่างกายเท่านั้นที่ต้องผ่านความตายอย่างที่คุณรู้ ดวงวิญญาณพร้อมร่างกายที่ไม่มีตัวตนตามหลังหลุมฝังศพ ไปยังแถบดาวของโลก ซึ่งตรงกับความถี่ของมันในขณะที่ลงจากฝั่ง ปราศจากน้ำหนักของสสาร จิตสำนึกของคุณขยายออกไปมากพอที่จะจดจำชีวิตในอดีตของคุณ ในรูปกายภาพ และคาดการณ์ถึงอนาคตที่เพียงพอ ซึ่งสามารถให้รายละเอียดเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่คุณ เพื่อจัดทำแผนการจุติใหม่ วงล้อการกลับชาติมาเกิดมีขึ้นตั้งแต่วิญญาณถูกนำมาที่นี่ หลังจากการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกซึ่งอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่จำเป็นต้องลงจากเรือลำนี้อีกต่อไป เพราะจิตจะจดจำอดีตทั้งในชาติก่อนและภพก่อนอย่างมีสติตลอดเวลาเหมือนจะรู้อนาคตในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งยังมาไม่ถึงขณะเดียวกันแม้จะอยู่ภายใต้ม่านแห่งการลืมเลือน พระพรจากสวรรค์ก็ไม่เคยทอดทิ้ง ดวงวิญญาณที่ตัดสินใจจะมีประสบการณ์ในโรงเรียนทางโลก พวกเขาทั้งหมดหลับไหลติดต่อกับวิญญาณดวงอื่น โลกอื่นและผู้นำทางวิญญาณที่ไม่เห็นแก่ตัว ของพวกเขาอยู่เสมอ ใช่คุณทำงานเรียนเรียนรู้มีความมุ่งมั่นและวางแผนสำหรับวันข้างหน้าในขณะที่คุณนอนหลับมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ แต่มีข้อมูลหนึ่งที่น้อยคนนักจะทราบรายละเอียด พวกเขาจะทำที่ไหนและทำอะไรในการนอนหลับ มีการกล่าวไว้ที่นี่ในตำราก่อนหน้านี้ว่าทุกสิ่งมีความสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนหรือความถี่ผู้คนรวมตัวกันเป็นกลุ่มในตอนกลางวันหรือกลางคืน แต่เมื่อตื่นขึ้น ไม่ใช่หรือ เวลาหลับก็ไม่ต่างกันเพราะไม่ใช่ร่างกายที่เรียนรู้บทเรียนแต่วิญญาณที่อยู่ในร่างนั้นผู้ที่หลงระเริงในกรรมชั่วไม่สามารถจินตนาการได้ว่า วิญญาณของตนจะไปอยู่ที่ไหน ในขณะที่หลับ ถ้าพวกเขารู้เครื่องหมายจุลภาคพวกเขาจะต้องตกใจอย่างแน่นอนความชั่วร้ายยังเป็นวิทยาศาสตร์ต่อให้ดีแค่ไหนมันก็เป็นแค่อีกขั้วหนึ่งของความดีที่นั่นแต่ละอวตารเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของตน ในทางกลับกันผู้ที่ประกอบการทำความดียังไปสถานที่เรียนรู้ไม่ว่าจะทำอะไรในระหว่างวันพวกเขาได้รับการชี้นำและปกป้องโดยกลุ่มวิญญาณที่ดีทูตสวรรค์และหัวหน้าทูตสวรรค์ผู้มีคุณธรรมได้รับการคุ้มครองโดยทูตสวรรค์จิตใจที่ดีจะไม่มีวันสูญหายไป เพื่อที่เธอจะได้มีความกล้าหาญมีความศรัทธาความมุ่งมั่นและจุดมุ่งหมายอันแน่วแน่ ในการเดินตามเส้นทางแห่งความสูงส่ง การเผชิญหน้าโดยไม่รู้ตัวเหล่านี้ทำให้เธอได้รับการหล่อเลี้ยงนำทางปลอบโยนและสั่งสอนไม่ให้ยอมแพ้ ผู้มีคุณธรรมมักได้รับการคุ้มครองจากทูตสวรรค์ในขณะที่ผู้หลงระเริงในการกระทำชั่วมีคำแนะนำที่เหมาะสมเพื่อเพิ่มความชั่วร้ายของพวกเขา ผู้มีคุณธรรมแสวงหาคำแนะนำเพื่อยืนหยัดในการขึ้นสู่สวรรค์ มีเพียงสวรรค์เท่านั้นที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณอยู่ในโลก ของการชดใช้และการทดลอง ระหว่างทางกลับบ้าน คุณต้องผ่านการเรียนรู้บทเรียนทั้งหมดที่สอนที่นี่ นี่คือกฎของโรงเรียนวิญญาณแห่งนี้ และต่างฝ่ายต่างรู้และยอมรับหลักสูตรที่นำเสนอก่อนที่จะยอมรับ ประสบการณ์มิติที่สาม การลืมอดีตทั้งชีวิตบนโลกนี้และในโลกอื่นๆมาก่อน ทำให้ดวงวิญญาณแต่ละดวงมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตประสบการณ์ที่เสนอให้แต่ละชาติ นี่คือความลับที่เรายังไม่ได้ไข แต่ต้องเชื่อในแผนการของพระเจ้าจักรวาล และเหนือสิ่งอื่นใด จงเข้าใจว่าทุกอย่างมีให้เรา รวมถึงการเรียนรู้ในขณะที่เราหลับ ทำความเข้าใจว่าแต่ละคนจะฟังครูของพวกเขาในดวงดาวของโลก Astral of the Earth ระหว่างการนอนหลับ ทุกคนซื้อสิ่งที่พวกเขาซื้อ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ตระหนักดีว่าผู้มีคุณธรรมได้รับการคุ้มครองจากทูตสวรรค์ ฉันคือ Vital Frosty และภารกิจของฉันคือการตื่นรู้ ก็มีอีกเป็นบทความหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราจะได้ตื่นรู้กันขึ้นมาทุกวัน ก็เป็นนะคะ เป็นความจริงใหม่ใกล้เข้ามา เรากำลังสร้างมันขึ้นมาด้วยบทบาทของคุณคืออะไร เรียนท่านทั้งหลาย นี่เป็นข่าวที่น่าอัศจรรย์สำหรับพวกเราทุกคน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในขณะนี้ มันคือการเปลี่ยนแปลงสู่โลกใหม่ ยุคทองของจิตสำนึกกำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลเท่านั้น มนุษยชาติกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และหลายคนไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่บางคนเช่นคุณมีความรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในโลกใหม่นี้ ทุกสิ่งจะแตกต่างออกไป ทุกที่ที่มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวเราบอกว่าเราได้เข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของวิวัฒนาการบนโลก ซึ่งเป็นขั้นตอนที่อาจนำมาซึ่งความสุขและการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ สิ่งเก่ากำลังจะผ่านไป คุณจะพบว่าคุณสามารถเห็นสิ่งต่างๆในรูปแบบใหม่ และตระหนักถึงความรู้สึกและอารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองมากขึ้น วิธีการมองสิ่งต่างๆแบบเก่าๆ จะไม่ได้ผลสำหรับคุณอีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องละทิ้งมันไปเพราะ ไม่เป็นประโยชน์สูงสุดของคุณอีกต่อไป คุณจะเริ่มรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณมากขึ้นและมันจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นอีกครั้งคุณจะเลิกรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสำหรับคุณ แต่คุณจะเริ่มวางใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลและมีโอกาสเติบโตและเรียนรู้อยู่เสมอในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างที่เราอาศัยอยู่บนโลกนี้ โลกยุคเก่านั้นต้องการการรักษาและการเปลี่ยนแปลงแต่โลกนี้ต่างออกไปโลกยุคเก่าไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะสนับสนุนสิ่งมีชีวิตนับประสาอะไรกับวิวัฒนาการและการเติบโตโลกใหม่มีสิ่งเหล่านั้นมากมายและรอคุณมาทั้งชีวิต ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปวันเวลาของคุณจะเต็มไปด้วยความรักสันติสุขความสุขคุณจะพบว่าคุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะมาหาคุณจะมาหาคุณนะคะทรัพยากรทั้งหมดของจักรวาลพร้อมให้คุณใช้งานได้แล้วไม่ต้องกลัว หรือกังวลอีกต่อไปเพราะไม่มีอะไรต้องกลัวหรือกังวลอีกต่อไปคุณปลอดภัยและมั่นคงในบ้านของคุณที่ซึ่งไม่มีอะไรสามารถทำร้ายคุณหรือคุกคามความสุขหรือความสบายใจของคุณได้คุณสามารถผ่อนคลายได้เต็มที่โดยรู้ว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างที่คุณควรจะเป็นในตอนนี้ ตอนนี้ชีวิตสมบูรณ์แบบและทุกความต้องการของคุณกำลังได้รับการตอบสนองเหตุใดจึงต้องกังวลทำไมต้องกังวลทำไมต้องดิ้นรน ช่วงเป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะคะช่วงนี้ที่เราอาศัยอยู่ในที่ที่ที่ทุกสิ่งดูจะเหมือนเป็นไปได้และทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบตามที่วางไว้สำหรับพวกเราทุกคนบนโลกนี้ โลกใบใหม่เต็มไปด้วยความรัก ความชื่นชมยินดีความอุดมสมบูรณ์และสันติสุขคุณจะสามารถใช้ชีวิตตามความฝันของคุณบนโลกใบนี้ได้เพราะคุณพร้อมที่จะทำเช่นนั้นคุณกำลังเข้าสู่ยุคทองแห่งจิตสำนึกที่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับคุณเพียงแค่คุณมีความกล้าที่จะทำตามนั้น โลกใหม่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรากำลังเปลี่ยนจากมิติที่สามไปสู่มิติที่ห้าเรากำลังเข้าสู่ยุคทองของชาวราศีกุม จุไลก็เกิดวันที่แปดกุมภานะคะราศีกุมเหมือนกันซึ่งเป็นยุคแห่งการรับรู้อย่างมีสติ คุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเรากำลังสร้างความจริงใหม่นี้ไปด้วยกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเคยประสบมา เราทุกคนอยู่ใน นี้ด้วยกันและเรากำลังสร้างความเป็นจริงใหม่สำหรับตัวเราเองคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางของคุณและคุณไม่เคยโดดเดี่ยว ไม่ว่าความปรารถนาและแรงบันดาลใจของคุณจะเป็นอย่างเช่นไรความจริงที่แท้จริงนั้นอยู่ในตัวคุณ คุณคือจักรวาลที่สร้างตัวเองอยู่ตลอดเวลา มีศักยภาพที่ไร้ขอบเขตไม่จำกัดเวลาและพื้นที่และตลอดไปชั่วนิรันดร์ ทุกสิ่งที่คุณแสวงหาจะพบในช่วงเวลาปัจจุบันนี้วิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณสู่แสงสว่างเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในวิวัฒนาการของมนุษย์บนโลกใบนี้ นี่เป็นเวลาที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเหล่านี้และรู้สึกขอบคุณสำหรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้หมายความว่าคุณปล่อยให้ตัวเองพัฒนายอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในและรอบตัวคุณและรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกเบาและมีความสุขมากขึ้นเพียงใด หากคุณยังสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ผลจริงหรือไม่ให้หยุดสงสัย และปล่อยให้ตัวเองนะคะรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมีในชีวิต รู้สึกขอบคุณในทุกเซลล์ของคุณ และเฝ้าดูความเป็นจริงของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อสะท้อนมุมมองเชิงบวกนั้น ในไม่ช้าวันหนึ่ง จะมาถึงเมื่อคุณยอมรับว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างแต่สำหรับตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเชื่อ อย่างที่ฉันพูดไปข้างต้นเราแค่แบบฟังคร่าวๆเท่านั้นและมันสำคัญมากสำหรับทุกคนที่จะต้องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทางเลือกเป็นของคุณขอให้คุณเลือกอย่างมีสติและขอให้คุณเลือกอย่างฉลาด นี่เป็นช่วงเวลาแห่งพลังที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาและความเป็นไปได้ก็ไม่มี ที่สิ้นสุดฉันอยู่กับคุณและฉันสนับสนุนคุณทุกย่างก้าว ทางเลือกเป็นของคุณนี่คือสิทธิ์โดยกำเนิดอันสูงสุดของคุณที่จะร้องขอ โปรดแบ่งปันข้อความนี้หรือแชร์ออกไปให้กับเพื่อนหรือว่าผู้อื่น ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความจริงใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่กำลังที่เรากำลังสร้างขึ้นมาด้วยกันในโลกนี้ ก็เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณพวกเราคือสหพันธ์กาแล็กซี่นะคะทุกๆมิติทุกๆ channel นะคะเราก็มาช่วยกันนะคะเพื่อให้เพื่อโลกของเราใบนี้และเพื่อจิตวิญญาณทุกดวงของ โลก สาม ดี นี้ให้มีการวิวัฒนาการไปสู่สูงขึ้นเทียบเท่ากับดั่งดาวขอขอบคุณนะคะอาโฮอโรราเรเอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติกนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้แบบฟังอย่างพิจารณาแล้วก็เอามาปรับใช้ใน ทุกๆนะคะ นาทีที่เรามีชีวิต อยู่ในโลกนี้ก็คือกฎของแรงดึงดูด ถ้าเราแบบเรายิ่งเชื่อเรายิ่งมั่นใจอะไรที่เราคิดออกไปจะเป็นจริงเสมอและขอให้เราคิดอะไรที่มันเป็นมีเป็นมีความสุขและคิดในลักษณะที่เป็นบวกนะคะ เท่านั้นพลังงานบวกก็จะแบบดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการให้เรามีชีวิตที่มีแต่มีแต่ความสุขนะคะ ก็ขอให้เดือนกุมภาที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เป็นเดือนแห่งความรักและก็ทุกๆวันทุกนาทีทุกปีทุกเดือนก็มีแต่ความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย